สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ล KO นะคะ วันนี้ลงพื้นที่พาทุกท่านมาพบกับพี่แดง ผู้ซึ่งมีโรคประจำตัว มากมาย ความดันเบาหวานไขมันหัวใจโรควูบ พี่แดงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออนบหรือพี่แดง ได้ทานผลิตภัณฑ์ของ KO
ก่อนที่พี่แดงจะได้มารับประทานผลิตภัณฑ์ KO พี่แดงมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
มีทั้งความดันไขมันเบาหวานโรคตาตาเป็นต้อหินต้อกระจกแล้วก็เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ
แล้วมีอาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วความดันตอนที่ก่อนที่จะรับประทาน KO ความดันสูงประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ170กว่า
เบาหวานก็สูง
สูง
ไขมันล่ะคะ
ไขมันก็สูงครับ
เคยเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบถึงขนาดที่ต้องส่งโรงพยาบาลกันเลยหรือคะ
ใช่ครับคือตอนนั้นเดินเดินอยู่แล้วก็มันก็วูบวูบแล้วมันก็ล้ม
ล้มลงไปเลยนะคะ
ล้มแล้วมันมีอาการแบบบ้านมันเวียนหัวบ้านหมุนน่ะ
ค่ะ พอล้มลงไปนี่ไม่รู้สึกตัวแล้วใช่ไหมคะตอนนั้น
ครับไม่รู้สึกตัวครับ
อ๋อค่ะแล้วยังไงคะมีคนอื่นมาช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็มี ข้างบ้านเขาเรียก1669มารับไปส่งที่โรงพยาบาลภูมิพล
อ๋อค่ะ อันนี้วูบเวียนหัววูบบ้านหมุนถึงขนาดล้มลงไปแล้วหมดสติแล้วพี่แดงรู้จัก KO ได้ยังไงคะ
ญาติแนะนำครับ
ญาติบอกว่า
ลองเอา KO ไปทานดูพอเอาไปทานแล้วก็มันดีขึ้น
ถ้าอย่างนั้นขอถามนิดนึงค่ะว่าหลังจากพี่แดงทาน KO ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ความดันก็ลดลงเบาหวานก็ลดลง ไอ้โรคที่เวียนหัวก็น้อยลง
ค่ะ ความดันลดลงนี่แต่เดิมก่อนที่จะทานความดันประมาณ
170กว่า 176
170 กว่าอ๋อ176ค่ะแล้วหลังจากทาน KO ไปแล้วตอนนี้
เหลือ140
อ๋อเหลือ140อันนี้พี่แดงทาน KO มานานแค่ไหนคะ
มาได้เดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อประมาณ1เดือนกว่าๆเท่านั้นนะคะแล้วตัวอื่นๆเบาหวานและไขมันเป็นยังไงบ้างคะ
น้ำตาลค่าน้ำตาลก็ลดลงไขมันก็ลดลงครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะพี่แดงอาการที่เวียนหัว บ้านหมุนแล้วก็วูบ ที่ถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาลตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ลดน้อยลงครับ
ลดน้อยลงแบบไหนคะเคยวูบเวียนหัวทุกวันไหมคะ
ครับเคยเวียนหัวทุกวันหลังจากทาน
แล้วหลังจาก ค่ะ
KO ก็ลดลง
อ๋อลดลงตอนนี้อาการวูบไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
ครับ ไม่ค่อยมีแล้วครับ
อ๋อแล้วก็เวียนหัวก็ไม่ค่อยเวียนหัวแล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ ทุกท่านคะ ผลิตภัณฑ์ KO เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดีท๊อกเลือดนะคะ ช่วยทำให้เลือดสะอาด เลือดไม่หนืด ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ถึงช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุน วูบจนถึงขนาดล้มหมดสติลงไปเลย K.O ก็สามารถช่วยได้นะคะ และในกรณีที่ความดันสูง ไขมันสูง เบาหวาน น้ำตาลในเลือดสูง K.O ก็สามารถช่วยได้ค่ะ อย่างกรณีของพี่แดงใช้เวลาเพียง 1 เดือนกว่าๆเท่านั้นหลังจากที่รับประทาน K.O พี่แดงก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
ครับดีขึ้น
ค่ะ ขอพี่แดงช่วยยืนยันกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะว่าพี่แดงเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ครับพี่แดงพูดจริงเสียงจริงครับ
กินจริงๆดีขึ้นจริงๆ
กินจริงๆครับ ดีขึ้นจริงๆครับ
K.O เป็นไงคะ
ผลลัพธ์ดีมากครับ
ทุกท่านคะ ท่านใดที่มีอาการแบบที่พี่แดงเป็นแนะนำทาน K.O เลยค่ะช่วงนี้เราก็จะได้ข่าวคนที่เป็นลมวูบหมดสติหรือเป็นสโตรกหลายๆท่านถึงขนาดเสียชีวิตไปเลยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วยิ่งพี่แดงมีอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบถึงขนาดหมดสติไปแล้ว
ครับ
หลังจากที่กิน K.O ช่วงนี้พี่แดงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับ
อ๋ออากาศร้อนไม่มีผลกับพี่แดงเลยเนาะ
ครับผม
อ๋อร้อนอย่างเดียวไม่วูบไม่เวียนหัวนะ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ แสดงว่า K.O ของเราช่วยได้จริงๆค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาแบบเดียวกับพี่แดง ความดันสูง เบาหวาน ไขมันสูง เวียนหัว บ้านหมุน มีอาการวูบจนถึงกับหมดสติแบบนี้นะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์ K.O ค่ะ ช่วยท่านได้ค่ะ ปรึกษาอาการเพิ่มเติม โทรได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ หรือต้องการสั่งซื้อสินค้าจากคุณเปิ้ล ก็สั่งซื้อเบอร์นี้ได้เลยค่ะ 080 447 4993 ค่ะ 080 447 4993 ค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ อาการแบบนี้อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะ รีบดูแลกันด่วนเลยค่ะ วันนี้เปิ้ลกับพี่แดงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ